สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจของกฤษดากู๊ดคาร์ทุกท่านนะคะอ่าวันนี้นะคะ วันนี้เราก็มานำเสนอในส่วนของรถบรรทุกขนาดเล็ก ตัวนี้เลยค่ะ Suzuki Carry นะคะ เครื่อง พันหกร้อย คันนี้บอกเลยได้ปีใหม่มาก ปี สองพันสิบแปด ราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเนาะ เดี๋ยวเรามาดูรถกันดีกว่านะมันเป็นยังไงรถกระบะ
เดี๋ยวเราดู
รถบรรทุกขนาดเล็กมันเป็นยังไงหน้าตามันเป็นยังไง อันนี้นะคะบอกเลยว่าไมล์หมื่นโล มี book service ครบ สีเดิมทั้งคันนะคะ คันนี้ยังไม่ได้ทำสีใดๆทั้งสิ้น ดาวจัดเต็มได้เลยคันนี้บอกเลยนะคะ Isuzu Carry คันนี้ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท จัดได้เต็มนะคะ จัดง่ายมากเลยคันนี้ ตัวนี้เป็นหัวฉีดไม่ติดแก๊สนะ เราบอกว่าจริงๆส่วนมาก Carry คันนี้ลูกค้าได้ไปเขาจะติดแก๊สมาเลย
ใช่ค่ะติดจากศูนย์มาเลย
ถูกไหมคะ ใช่ติดจากศูนย์ดีดีอย่างหนึ่งก็คือติดจากศูนย์มาเลย
ติดอาร์ พีจีจากศูนย์เลย
แต่คันนี้บอกเลยสำหรับลูกค้าไม่เล่นแก๊สนะคะ ก็จะใช้คันนี้เลยค่ะ ไม่เคยติดแก๊สเลยนะอันนี้การันตีว่าไม่มีแก๊ส
ไม่เคยติดแก๊สนะคะ แต่ถ้าลูกค้าซื้อคันนี้ไปอยากได้ที่ติดแก๊สก็สามารถติดได้เลยนะคะ เป็นแก๊ส แก๊สตัวไหนก็ได้นะคะ ตรงนี้เนาะ
สภาพไม่ช้ำเลย รถคันนี้สามารถล้างทำความสะอาดพร้อมปล่อยอย่างนี้ได้เลยนะ นี่มันสามารถเปิดได้แหละ
บะเปิดข้างได้นะคะ
มันสามารถเปิดข้างได้เลยนะ นี่ นะคะ สามารถเปิดข้างได้พี่เดือน
เปิดได้ เปิดได้สี่ทิศเลยนะคะตรงนี้
อ่าเดี๋ยวเรามาเปิดให้ดู เราให้ดูก่อนนี่ แม็ก liner ของเขานะคะนุ้ยจะบอกเลยว่าแม็ก liner เขาแทบจะไม่ได้ใช้งานเลย ไม่เคยบรรทุกหนักจริงๆ ไม่มีร่องรอยการบรรทุกหนักใดๆทั้งสิ้น แม็กเดิมจากโรงงานเลยนะ
ค่ะอ่ะเปิด
มาเดี๋ยวนุ้ยจะลองเปิดข้างๆให้ดูนะคะว่ามันใช้งานยังไงเนาะ
มันข้อดีของรถรุ่นนี้ก็คือเนี่ยมันสามารถ
เนี่ยมันสามารถเปิดข้างได้
เปิดข้างๆได้
อ่า
เวลาเราบรรทุกเอายกเหล็กยกอะไรก็แล้วแต่ปูนหรืออะไรก็แล้วแต่
เนาะ ใช่ไม่ต้องเอื้อมให้มันหนักนะพี่เดือน
มัน ใช่ ถ้ามันขึ้นได้ฝั่งเดียวคือเราก็ต้องขนของขึ้นแค่ฝั่งเดียว
อ่า
แต่ตรงนี้เราจะเอาขึ้นฝั่งนี้เราก็เอากระบะข้างลงฝั่งนี้แล้วก็เอาขึ้น
ใช่เดือนเห็นไหมมันเคยมีลูกค้ามาซื้อเอาไปทำพวก
พวกพุทธัก
เขาเรียกอะไร
พุทธัก
อ่า ถูกต้องอย่างนั้นนะคะ
ค่ะเป็นทำรถขายของอะเนาะที่เป็น
เป็นทำรถขายของสามารถต่อเติมใช่
ขายกาแฟ ขายอะไรก็แล้วแต่ที่เหมือนใช
รถเล็กๆกระทัดรัดอย่างนี้ตอบโจทย์ได้มากเลยใช่
่ เหมาะมากๆ นี่ถ้าทำเป็นฟุตทักมานะขายดีมากๆเลยนะคะตัวนี้
เนาะดู liner แทบจะไม่ได้ใช้งานเลย
นี่ ใช่ค่ะ
นะคะ พี่เดือนหมายจะเอาขึ้นหน่อยให้ดูด้านล่างนิดนึง
อ่าได้เลย
เนาะ ด้านล่างเขาเป็นยังไงไหนลองดูเน่บอกเลยค่ะ สีเดิมดูนะ สีเดิมทั้งคันนะคะล้อยางยังใหม่ใช้งานได้ดีจริงๆ ยางนะคะ เดี๋ยวนุ้ยดูเลยนี่ ยางสามารถใช้งานได้ยังใช้งานได้อยู่ดอกยังเต็มแน่นอยู่นะคะ ช่วงล่างเขาเห็นไหม ใหม่กริบเลยอะแทบจะเหมือนว่ารถยังไม่ได้ใช้งานอะไรเลยใดทั้งสิ้นเลย
ใช่ค่ะ
ด้านด้านหลังเราดูแล้วพี่เดือนเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันหน่อย
ด้านใน
ด้านในเขาว่าเอ้ยรถปีสิบแปดมันจะสวยงามขนาดไหน
ในรถ ค่ะ
สภาพเป็นยังไง นี่บอกว่าใหม่ไม่ใหม่ เบาะยังไม่ได้แกะเลย วิทยุก็เป็น เจ วี ซี นะ นี่ ปุ่มแอร์ ปุ่มน้ำยาแอร์นะคะ ตัวนี้ช่องใส่ช่องใส่ของได้จริงเนาะนี่ นะคะ บอกเลยว่ารถสภาพดีมาก
ค่ะ
เบาะยังไม่ได้แกะนะคะ ไม่มีการชนใดๆทั้งสิ้น เราเน้นย้ำเรื่องโครงสร้างเนาะ โครงสร้างของเราเดิมทั้งหมด ดูข้างๆตากล้องดูนี่ ดูประตู จะบอกว่ายังใหม่เอี่ยมกริบอยู่เลย เห็นไหมคะ แต่อันนี้บอกก่อนว่าแครี่อ่ะเดิมๆของมันน่ะ มันจะเป็นตัวมือหมุนนะ มือหมุนนะคะ มันจะเป็นตัวมือหมุนนะ
ตัวนี้เนาะเป็น Suzuki Carry นะคะ ปี สองพันสิบแปด เครื่อง หนึ่งจุดหก นะคะ ตัวนี้นะ
ใช่
เป็นกระบะขนาดเล็กนะคะ เหมาะกับทุกธุรกิจเลยนะ ก่อสร้างค้าขายได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาหาพี่เดือนหาน้องนุ้ยนะคะ ตัวนี้เนาะถ้าจัดไฟแนนซ์ก็จัดได้เต็มเลยนะ ค่างวดก็จะตกอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะคะ ห้าพัน กว่าบาท เจ็ดสิบสอง งวดนะคะ ตรงนี้เนาะ เอกสารที่ซื้อที่ที่ใช้ในการ ซื้อก็จะมีทะเบียนบ้านนะคะ บัตรประชาชน
ใช่ค่ะ
ใบรับรองเงินเดือน หรือเป็นสลิปเงินเดือนนะคะหรือเป็นเจ้าของกิจการก็จะมีใบประกอบกิจการ
ใช่ ใช่ค่ะ
ใบอนุญาตเนาะต่างๆ
อืม
หรือใบจดทะเบียนบริษัทหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ
อืม เอกสารไม่ยุ่งยากค่ะ
เกี่ยวกับใช่วัตถุประสงค์ต่างๆเลยนะคะ ตรงนี้เนาะหรือถ้า สนใจขอข้อมูลเพิ่มเติม
ได้เลย
โทรหาเราสองคน วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับลูกค้าที่ติดตามเราอยู่ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ตัวเป็นไลฟ์สดนะครับ